มาต่ออีกหนึ่งเรื่องราวกับบันเทิงต่างประเทศค่ะ Abigail breslin นั่นเองล่าสุดมีข่าวว่าร้องเพลงด่าแฟนเก่าเนื้อหาแซ่บมากไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ Abigail breslin ค่ะอดีตนักแสดงเด็กจากเรื่อง Little Miss Sunshine นะคะที่ตอนนี้ก็โตเป็นสาวใสวัย 18 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้นอกจากงานแสดงแล้วค่ะ เธอก็ได้โชว์ความสามารถด้านอื่น นั่นก็คือการร้องเพลงออกมาให้ได้ติดตามกัน ล่าสุดได้ปล่อยเพลงซิงเกิลแรกนะคะ สุดแรงที่มีชื่อว่า You Suck ที่เป็นการต่อว่าถึงแฟนเก่าของเธอค่ะ
I hate your dumb tattoo. I wish you'd fly to the moon where there are no girls to use or screw over. I'm laughing 'cause I lied, you know. I said you sound like all time low. You really don't, even though you try hard.
Abigail breslin ค่ะได้ให้สัมภาษณ์ว่าเธอได้แรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนี้จากชีวิตจริง เธอเขียนถึงเหล่าผู้ชายเจ้าชู้ที่ไม่ให้ความเคารพต่อผู้หญิงค่ะ ซึ่งคิดว่าผู้หญิงหลายคนอาจจะเคยประสบปัญหาเดียวกับเธอ ทันทีที่ปล่อยเพลงนี้ออกมานะคะ ก็กลายเป็นประเด็นค่ะ ว่าเธอหมายถึงใครกันแน่ หลายกระแสก็เชื่อว่าเป็นไมเคิลคลิฟฟอร์ดนะคะมือกีตาร์แห่งวง Five Seconds of Summer นั่นเอง เพราะมีท่อนที่เธอพูดว่าเธอเกลียดรอยสักโง่ๆของเขา เธอหวังว่าเขาจะไสหัวไปอยู่ที่พระจันทร์ซาซึ่งตรงกับรอยสักของไมเคิลนะคะที่เขียนว่า to the moon และยังมีท่อนที่เธอบอกว่าเธอเกลียดรอยแผลเป็นที่หน้าผากของเขา ซึ่งก็ตรงกับรอยแผลเป็นของไมเคิลอีกด้วยทำให้คิดเป็นอย่างอื่นแทบจะไม่ได้เลยค่ะว่าเธอเนี่ยหมายถึงเขาแน่ๆนอกจากนี้นะคะกระแสยังตีความว่าเธออาจจะพูดถึงแจ็คบาราคัตค่ะที่ลือกันว่าเป็นแฟนหนุ่มคนปัจจุบันของเธอด้วย เพราะมีท่อนที่เธอร้องว่าฉันเคยบอกว่าเธอเหมือนกับวง All Time Low แต่จริงๆแล้วเธอไม่เหมือนเลย แม้ว่าเธอจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม ซึ่งก็ไปตรงกับคำว่า Try Hard ซึ่งเป็นชื่อเพลงของวง Five Seconds of Summer นะคะซึ่งเป็นการต่อว่าวงของอดีตแฟนเก่าของเธอว่าห่วยกว่าวงของแฟนใหม่ของเธอค่ะทำให้ตอนนี้นะคะ Abigail โดนโจมตีอย่างหนักจากแฟนคลับของวง Five Seconds of Summer ว่าสงสัยว่าจะโดนทิ้งแล้วโวยวายซะมากกว่า แถมเพลงของเธอนั้นยังห่วยมาก จนเธอสมควรจะร้องให้ตัวเองมากกว่าจะมาฟูมฟายถึงผู้ชายที่หักอกเธอค่ะ
แรงกันไปมา
ใช่ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
รอยสักกลางหน้าผากกันเลยทีเดียวอ่ะก็ต้องไปดูกันเองเนาะ
ถูกต้องค่ะ
กับผลงานนี้ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมานะคะกับข่าวการฟ้องร้องเรื่องสัญญาที่ไม่เป็นธรรมอีกแล้วนะคะคราวนี้มาจากวง BAP ค่ะ